สวัสดีครับ แนะนำมอเตอร์ไซค์มือสองนะครับ คันนี้เป็น Yamaha อาร์ สิบห้า ครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบหก เป็นรถมือเดียวครับ เดี๋ยวดูรถโดยรวมก่อนนะครับ ปี สองพันสิบหก แต่ใช้งานไปน้อยนะครับ คันนี้ รถที่ผู้ขายนำมาจำหน่ายทุกคันจะเป็นรถเลขไมล์แท้ตามความเป็นจริงเลยนะครับ เกือบทั้งหมดเป็นรถมือเดียวครับ ใช้งานไปน้อยนะครับ สีแต้มตรงดอกยางยังเห็นลางๆอยู่เลยครับ ตรงป้ายติดไว้ Made in ยู เอส เอ นะครับ จดทะเบียนปี สองพันสิบหก ใช้งานไปเพียง ฟังเสียงเครื่องครับ เครื่องดีครับ คันนี้ตั้งราคาขายไว้เพียง สามหมื่นแปดพันเก้าร้อย บาทเท่านั้นนะครับ ถ้าสนใจยังไงติดต่อได้เลยนะครับที่เบอร์ ศูนย์ แปด สอง ศูนย์ เก้า สอง หนึ่ง สอง เก้า แปด ครับ ลูกค้าต่างจังหวัดจะให้จัดส่งทางไปรษณีย์ยังไงมีระบบเก็บเงินปลายทางนะครับ โทรเข้ามาพูดคุยกันได้เลยครับ ส่วนรูปภาพเพิ่มเติมของรถคันนี้เดี๋ยวผมลงไว้ใต้คลิปนี้อีกทีหนึ่งครับ คลิกเข้าไปดูเพิ่มเติมได้ครับ ฝากกดกระดิ่งกดติดตามไว้ด้วยนะครับ เดี๋ยวมีรถใหม่เข้ามาอีกครับ ขอบคุณ